ป้าเป็นสสคนเดียวในพรรคพรรคพวกก็ไม่มี จะเอาอะไรไปต่อรองคะตัวคนเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบแบบนี้ป้ายังมี
ต่อรอง
power อะไรเหรอคะ
ต่อรองกับใครเรื่องอะไร
อ่ะก็ก็เนี่ยค่ะเรื่องตำรวจเขาจะฟังป้าทำไมอ่ะ
อ้าวนี่ดิ คือคือพอไม่ทำตามกฎหมายเขาร้องมา
ค่ะ
ให้คุณยิ่งศักดิ์ดู โทษนะ
ค่ะ
ให้ในกอในขอดูมันก็อาจจะไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ
แต่พี่ดูแล้วพี่รู้เรื่องหมด
อืม
เข้าใจไหม
หลอกไม่ได
ใช่ไหม้ดูเรื่องอาวุโสเรื่องความรู้ความสามารถนะทำไมจังหวัดนี้จังหวัดเดียวนะตั้งสิบเจ็ดตำแหน่งจังหวัดเดียว
ค่ะ
ขึ้นเลื่อนไปห้าตำแหน่งอย่างเงี้ยไอ้ตำแหน่งอื่นไอ้จังหวัดอื่นทำไมไม่เลื่อนตำแหน่งมั่งทั้งที่อาวุโส
ค่ะ ค่ะ
อันดับอันดับเจ็ดไม่ตั้งตั้งหนึ่งถึงหกใช่ไหมเพราะว่ากฎหมายมันฟิกต้อง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งหนึ่งถึงหก เจ็ดเนี่ยไม่ตั้งแล้วทั้งที่เจ็ดเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้กำกับก็เท่ากับ เท่ากับหกเท่ากับห้านั่นแหละใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วพวกเนี้ยนะตั้งแต่หนึ่งถึง ถึง ดำรงตำแหน่งถึงสิบปีนะเป็นผู้กำกับก่อนตักก่อนต่อศักดิ์สุวิมลเท่านั้นนะ นะจอยต่อศักดิ์เนี่ยเลื่อนเป็นผู้กำกับเป็นรองผู้การเป็นรองเป็นเป็นผบตรไปแล้วไอ้พวกนี้ยังไม่ได้ขึ้นสักทีเนี่ยนะนะแล้วคุณคุณไม่ตั้งลำดับเจ็ดคุณไปตั้งลำดับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยเป็นไง
อ๋อ มันก็ดูชัดเจนนะคะว่าเจตนาไม่น่ารักค่ะ
ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วเอาอย่างเงี้ยเขาให้ผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการเป็นคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกแต่งตั้งใช่ไหม
ค่ะ
ผู้บัญชาการได้รับการแต่งตั้งเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อยี่สิบเจ็ดกุมภา
ป้าก็เลยไปร้องเรียนซะ
เดี๋ยวที่ รับตำแหน่งยี่สิบเจ็ดกุมภาแล้วคุณออกคำสั่งแต่งตั้งยี่สิบแปดกุมภาคุณรู้จักใครมั้งเนี่ยคุณเป็นผู้บัญชาการคุณรู้จักตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะโอเคค่ะ
นะ
ช่อง Ch7HD ที วี เพื่อคุณ